สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATHCHANNEL นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับผมวันนี้เรามา reaction นะครับรายการ Variety ก็คือ Bright Win Inbox นะครับผม
Inbox
อี พี ที่สามแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยดู หนึ่ง สอง ตามไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมแล้วก็วันนี้พี่แฮมกับพี่แอดนะครับก็มา
ใช่
react Bright Win Inbox อี พี ที่สามกัน ซึ่ง อี พี ที่สามเนี่ยแขกรับเชิญเป็นไมค์อืมเป็นน้องไมค์ก็เลยมาดูกันรอบที่แล้วเนี่ยเขาไปเป็นเดรกไปต่อยมวยเนาะแล้วก็ต่อยต่อยมวยกันซึ่ง
อืม ใช่ แล้วก็เล่นปั่นจิ้งหรีด
แล้วก็ปั่นจิ้งหรีดแล้วก็มึนๆกัน แล้วก็เดรกก็ทรงพลังเหลือเกินเป็นแบบบ้าพลัง
แต่จริงๆเขามีแฟนคลับมาบอกว่าจริงๆอ่ะพี่ไบร์ทเขาแบบโรคมึนหัวง่ายเขาก็เลยก้มหัวมากไม่ได้ movement อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบว่ามึนหัว
อืม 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 เป็นคนแบบมึนหัวเขาเลย movement ไม่เยอะ
เออ
movement ช้า สุดท้ายก็ทำให้แทบแพ้ไปเลย อืมก็ไม่เป็นไรแต่เกมนี้จะชนะเพราะเตะบอลเตะบอลที่ไบร์ทถนัด
ใช่
อืม เพราะฉะนั้นเป็นไม้อาจจะแบบไบร์ทอาจจะชนะได้ เพราะที่จริงมันไม้เตะบอลไม่เป็นเหมือนที่เรารู้อยู่แล้ว
ใช่ตั้งแต่ตอนที่เขาไปถ่ายคันกูเขาบอกว่าต้องต้องแอคให้เหมือนว่าเขาเล่นเป็น
ใช่เขาอืม อืม ซึ่งกลายว่าวินกับไบรท์เนี่ยเตะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะความหนักหนาจะเป็นแขกรับเชิญก็คือตัวเอ่อของไม้เองที่จะเตะไม่ได้
แต่จริงๆเวลาชวนไปทำอะไรมันต้องชวนตามแขกรับเชิญหรือมันต้องชวนตามพิธีกรวะ
เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดู
ปกติเนี่ย
โอเคครับผมก็ก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะครับ ทาง จี เอ็ม ที วี นะครับผมที่อนุญาตให้เราทำ
ครับ
reaction ได้นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่ากับ Bright Win Inbox นะครับผม อี พี ที่สาม
ผมจะเล็งสามเลยเพราะว่าหนึ่งกับสองเนี่ยผมก็บอกเลยครับว่ามันง่ายเกินไปผมก็เลยจะเล็งสามเลยทีนี้มันจะมีลูกอยู่เนี่ยผมเลยจะตั้งที่ขวาสุดนะครับแล้วผมจะยิงเข้าไปในอันที่สาม
โอเคมึงยิงมึงยิงเลย
อืม
แรปเก่งแหละ
ไปวิน Inbox
บางครั้งก็ดู active อะไม่รู้กินอะไรเข้าไป
alert
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ BrightWin Inbox นะครับ อย่างที่บอกวันนี้คนอาจจะคิดว่าเอ้ยอยู่ในห้างสบายหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้เราก็จะไปเล่นกีฬาเหมือนเดิม
เล่นกีฬา
เล่นกีฬาครับผมเดี๋ยวนี้เราจะไป
พี่โอ้โหพี่พาผมมาเดินห้างทั้งทีพี่ยังพาผมไปเหนื่อยอยู่เนี่ย
ก็นี่ไงถึงพี่ถึงต้องพามาหาอะไรเติมพลังก่อน
เติมพลังเหรอ
เติมพลังนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องซื้อไปฝากแขกรับเชิญด้วยเพราะพี่นัดแขกรับเชิญไว้ที่สนามบอลแล้ว
แขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญ
ใครอ่ะ
ยังไม่บอกดีกว่าแต่บอกได้ว่าสนิทกับพวกเราแล้วก็รู้จักกันมานาน
จากกันดี
และที่สำคัญคิดถึงคุณมากๆด้วยครับผม
เฮ้ย
อืม
ใครวะ
ไม่บอก
ไม่เป็นไรนะพี่ถึงพี่ไม่บอกผมเนี่ยผมไม่สนแหละแต่ตอนเนี้ยผมอยากเติมพลังมากเลย
อ่ะ ไปดิ
พี่จัดให้หน่อย
นี่พามามาเติมพลังนี่แหละแล้วเราก็ถึงแล้วครับนี่ครับผม Potato Corner ที่เราจะ
อ่
อื
พามาเติมพ
า
ม
ลังในวันนี้
อยู่ช่วงนึงเขาก็คิดไงนะ
มากคิวยาวเหยียด
เพื่อนฉันต้องโทรสั่งมากินที่ออฟฟิศเลยอะ
งั้นผมขออนุญาต
ช่วงอุดหนุน
สั่งก่อนเลยได้ไหมฮะพี่เลี้ยงนะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
พีท
เลี้ยงนะ
สั่งดิอ่าวินลองเลือกดูจริงๆร้านนี้เขามีรสชาติให้เลือกเยอะมากๆถึงเจ็ด
ภัทระ
อืมครับผม
รสชาติเลยนะก็
โอ้เจ็ดรสชาติเลยเหรอพี่เยอะนะ
จริงสั่งมากินเลยเจ็ดรสพี่เลี้ยงได้สบายวันนี้
โอ้โห งั้นผมไม่ต้องสั่งแล้ว เอาทั้งเมนูเนี่ยแหละครับผม
สั่งสั่งพอกินสั่งพอกิน
เอา เอาเอาเป็น mega fries ครับเป็นรสชีสกับต้มยำอีกอันหนึ่งแล้วก็
มันต้องแตะหรอ
โอเค
ไก่ป๊อปแล้วก็น้ำด้วย
เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
อ่าเป็นอะไรมะนาวโซดาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมงั้นของผมเอาเป็น value set นะครับเอาเป็น wow set one แล้วกันครับ fries mega กับมะนาวโซดาผมเอารส บี บี คิว กับทัฟเฟิลนะครับ
โอ้โหแต่ละคน
เฮ้ยสั่งเผื่อนี่ด้วยสั่งเผื่อแขกรับเชิญด้วยเอาข้อไก่ครับข้อไก่ทอด
สั่งแบบไม่หิวเลยนะ
เพิ่มป๊อปคอร์นด้วยครับ เลือกได้สองรสชาติเลยเหรอครับ
อ่า
ได้เลยครับ งั้นเอาเป็น sour cream กับอะไรนะฮะ
ชีสแล้วกันพี่เอาชีส
ชีส
ชีสโอเคครับ
แต่อร่อยนะร้านเนี้ยชอบ
คือจริงๆที่เนี่ย ต้องบอกว่าเขาไม่ได้แค่ทอดสดใหม่ถ้วยต่อถ้วยนะ
ยังไง
fries ของเขายังนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาเลย
โอ
และที่สำคัญหาซื้อกินง่ายมากๆครับเพราะว่ามันมีสาขาเยอะตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนี่ยมีหมด
้
ชอบรสทรัฟเฟิลกับ
อยู่แล้วหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาออกมาเดินห้างข้าง
sour cream
อืม
นอกนะครับก็สั่ง delivery ได้เลยนะครับตามแอปชั้นนำทั่วไปก็มี
ครับ มาแล้วครับพี่
อ่าเฮ้ยโอ้โหเยอะว่ะ
โอ้เราจะเราจะยังไงเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่สิคะเยอะค่ะเพราะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวก่อนของเราอ่ะประมาณนึง
สั่งไปเยอะมาก
อ่าแล้วของ
ก็คง
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปนั่งกินข้างหลังข้างหลังพี่แบบที่นั่งกินอยู่ ครับ ไป
ถือไม่หมดอ่ะ
ไปครับผมมาแล้วนะครับเมนูที่เราสั่ง
ครับ
เรากินเยอะเหมือนกันเนี่ย
ก็พี่เลี้ยงผมทั้งทีผมจะกินน้อยได้ยังไงอะ
เข้าใจได้เข้าใจได้เป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามารีวิวอาหารเบาๆดีกว่า
ผมต้องบอกเลยว่า fries เขาเนี่ยชิ้นใหญ่เนื้อแน่นกรอบมากจริง
จริง
ยิ่งกินยิ่งฟินเลยเนี่ย
แล้วที่สำคัญเนี่ยให้ดู โหมันแน่นมากเลยปกติเวลากินบางทีแบบเอ้ยชิ้นนี้ได้รสชาติบางทีไม่ได้รสชาติอันนี้มันแบบรสชาติมันเข้มข้นทุกชิ้นที่กินเข้าไปคือมันได้รสชาติตลอดอืม
ใช่พี่ แล้วคือว่ามันมาร้อนๆมากรอบๆนี่คือแบบอร่อยมากนะแต่ผมมีคำถามพี่
ใช่ ว่าไง
ว่าถ้าเกิดเรากินอย่างเงี้ย คือมันจะกรอบแบบเนี้ยทุกสาขาหรือเปล่า
กรอบทุกสาขาแน่นอนครับวินเพราะว่า Potato Corner เนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาทอดสดใหม่ถ้วยต่อถ้วยอยู่แล้ว
อืม
ถ้าวินไปกินแล้วมันแบบว่าเอ้ยพี่ทำไมมันไม่กรอบไม่ร้อนเลยถ้าคุณยังกินไม่ถึงครึ่งถ้วยนะครับคุณเดินกลับร้านได้เลย
อืม เธอชอบเอาของกินมาฉันตอนกลางคืนแล้วฉันก็หิวอ่ะ
ถือไปเสร็จไป บอกพี่ครับ ไม่กรอบไม่ร้อนเลยเปลี่ยนให้ผมหน่อยเขาทำให้ใหม่นะ
ไม่กรอบไม่ร้อนทำให้ใหม่เลย ทำให้ใหม่เลยเหรอ
ทำให้ใหม่เลยเขาเปลี่ยนถ้วยให้ใหม่เลยเพราะว่ามันเป็นนโยบายของเขาเป็นนโยบาย
อืม
Happy Sure นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยเวลาทานอาหารของเขาเนี่ยมีความสุขทุกครั้งนะครับเขาก็เลย
เป็นเป็นเฟรนช์ฟรายที่กรอบนานประมาณแบบชั่วโมงสอง
อืม
นั่นแหละใส่ใจมากๆเลยโอ้แต่
ชั่วโมง
พี่ว่าคงทอดให้แห้งอ่ะ
ทัฟเฟิลทีเด็ดว่ะ
นอกจาก fries นะพี่เขายังมีไก่ป๊อปต้องบอกเลยนะครับว่าไก่ป๊อปเขาเนี่ยยิ่งกินยิ่งฟินจริงๆครับพี่
มันก็เลยมันกรอบนานหน่อย
ครับ
เนื้อแน่นมาก
อันนี้รสอะไรอ่ะอันนี้สั่งรสอะไรมา
เป็นรส
อ่า
บี บี คิว
อ่ารสเดียวกับเฟรนช์ฟรายตัวนี้
ถูก
บี บีคิว
ใช่ ปกติเราต้องกินควบคู่กับทรัฟเฟิลมันจะอร่อยมาก
เออ ผมว่าจริงๆมันมัน match ได้เหมือนกันนะแต่ว่า
อืม
ตอนนี้แบบว่าเราเข้มหน่อยเราตัดด้วยความหอมอืมกับเนื้อ
อืม
อืมเฮ้ย
ดีไหม
ได้อยู่นะ
อืม
เฮ้ยสนุกว่ะจริงๆเขามีรสให้เลือกตั้งเจ็ดรสถ้าเราแบบ เลือกมันกินเรื่อยๆมันก็ไม่เบื่อนะ
อืมก็เหมือนได้รสชาติใหม่ด้วยนะ
อืม
อ่ะพี่พี่ยังไม่ได้ชิมรสนี้ฮะ
อ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ ป้อน ไม่สนน่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมผมว่าแล้วแหละ
พี่ใบแกล้งน้องอ่ะ
มามามานี่เราไม่กินรสนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะ
อืม
เอาคืนเอาคืน
เก่งมือเก่งมือ
ว่า Potato Corner เนี่ยยิ่งกินยิ่งฟินนะครับผม
จริง
แต่ว่าผมอยากกินอีกอ่ะ ผมอยากกินอีก ไม่ใช่ไปที่สนามบอลผมก็อยากกินอีก
นี่ไง
ฮะ
เมื่อกี้เราสั่งเผื่อไว้แล้ว
ลืมไปเลย
เยอะมากๆไม่ได้กินแค่สองคนนะครับคนอาจจะตกใจได้สั่งอะไรขนาดนี้อย่าเพิ่งลืมนะครับเรายังมีแขกรับเชิญรออยู่ที่สนามบอล
จริงๆสั่งมาขนาดกินได้ทั้งกองเลย
ไปเตะบอลกันเสร็จเหนื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเติมพลังด้วย Potato Corner ต่อครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับกับ The Hat Trick Academy พระรามเก้านะครับนี่สนามบอลอย่างที่บอกเราจะพามาเตะบอล
ครับแล้วไหน guest ครับพี่
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อยากรู้แล้วครับ
ลองหันไปทางขวาดู ผิดทาง
น้ำมันทางซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย
ทางนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยฮะ
ครับผม
เฮ้ยตื่นเต้นเลย
ขอต้อนรับก่อนแล้วกันนี่ครับแขกรับเชิญของเราครับพี่ไมค์ครับ
ครับผม
ผอมกันหมดเลยอะสามคนน่ะ
วันนี้เราก็อย่างที่บอกมาเตะบอลกันผมกับวินเนี่ยเคยคนอาจจะเคยเห็นแหละว่าเตะบอลอยู่แล้ว
ไม่เขาดูอย่างตัวเล็กเลยเนาะอยู่กับสามคน
ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยปกติเตะบอลไหมครับ
เรียกได้ว่า
ว่าเก่งมาก
ไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยแต่ในเรื่องแต่ในเรื่องเราก็แบบเฮ้ยเราเป็นนักบอลนะเราแบบมีแบบ
เฮ้ยมีจังหวะแบบ
ดูเป็นเราสรุปเป็นไม่เป็น
ใช่ไหม ไม่คือผมอะมีเขาเรียกว่าแบบฝังใจไงอะไรเงี้ยคือแบบเป็นเป็นกีฬาชนิดอื่นดีกว่าเพราะบอลแบบว่าเราเคยแบบตั้งแต่ตอนประถมเลยเด็กๆเลยอะ แล้วผมจริงๆแบบเคยแล้วแบบเดินเดินผ่านสนามบอล
เอาโดนหลักหน้า
เออเราก็เลยแบบ
แล้วกลัวไปเลย
ลูกนี้ไม่
ครับวันนี้ mission ของเราก็คือทำยังไงให้พี่ไมค์เลิกกลัวบอลนะครับโดยพี่ไมค์
อ๋อ
เป็นผู้รักษาประตูให้พวกเราทุกคนจะเตะ
เป้าเลยดีกว่า
ใช่เตะอัด
เจอกันไปครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่วันนี้เรามาเล่นมาเล่นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลนี่แหละแต่ว่าก่อนที่เราจะเตะบอลวันนี้เนี่ยผมมีของฝากมาให้พี่ไมค์ด้วยครับ
โอ้โห
นี่
นี่นี่นี่ฝากผมเหรอ
ไม่กินด้วยกันกินด้วยกันกินทุกคน
ด้วยกัน กินด้วยกันสองคน
สามคน
สามคนอ๋อ
ก็อย่างที่บอกวันนี้เดี๋ยว
เอา
นี่ครับไม่ก็นี่ของเราไง
เฮ้ยผมว่าคุณไปกินกันสองคนได้นะ โอเคครับผมได้เลย
ครับผมอย่างที่บอกนะครับพอเราจะเตะบอลเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้พลังงาน
ต้องเติมพลังกันหน่อย
แต่ถ้าเติมตอนนี้มันจะจุกนะครับเดี๋ยวเราไปเตะบอลกันให้เสร็จก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามานั่งกินด้วยกันครับผม
ขาขาวทั้งนั้นเลยสามคนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปต่อดิพี่ไบ
ไม่รู้กินอะไร
alert เวอร์
ดู hyper มากอ่ะ
พี่ยิงไม่เข้านะ ผมเซฟได้นะพันหนึ่งเราหายกัน
อะไรวะ
มาดิมาดิมาดิ
ยืมเงินพี่ใบพันหนึ่งเหรอ
เฮ้ย เว้ยเหลือศูนย์บาทเว้ยเหลือศูนย์บาทเหลือศูนย์บาท
เอาละครับหลังจากที่เรา warm กันมาแล้วประมาณนึงนะครับตอนนี้เรามาเข้าสู่ช่วงการแข่งขันดีกว่า
ต้องเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณสองคนเนี่ยก็เล่นกันอยู่สองคนเลย ผมว่านะ เราเล่นเกมแบบว่ามี challenge กันหน่อย
อ่าโอเคโอเค
challenge เป็นยังไงครับพี่
เกมก็คือเราจะต้องเตะฟุตบอลนะครับผมให้เข้าโกลคุณเห็นไหมครับมันจะมี สาม ขนาดอ่าเล็กกลางใหญ่ซึ่งช่องเล็กสุดเนี่ยก็จะได้คะแนนมากสุดตามความยาก
หนึ่งสองสามตามที่เห็นเลย
ใช่
อืม
แล้วมีโอกาสกี่ครั้งอะไรไงพี่
สามครั้งครับผมแต่เราจะมีอุปกรณ์พิเศษมาให้ครับผมเตะสามครั้งใช่ไหม
เตะธรรมดาก็ยาก
ใช่ไหมมันยากไม่พอไงว่า ส่วนบทลงโทษเนี่ยคนที่แพ้เนี่ย
ครับ
ก็จะต้องนี่เลยฮะอยู่ด้านหน้าเราแล้วนั่นก็คือ
ไม่
ยาแก้ไอเหรอ
ยาขม
ไม่ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรากินก่อนเลย
ยาหอมอะยายาจีนอะยายาขมอะ
เฮ้ยไม่ได้ก็คือคนแพ้เนี่ยจะได้กินยาขมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อุ้ยนี่ฉันทำได้สบายเลยชอบ
ไม่เคยกินอ่ะกินมันไม่น่าจะอร่อย
กินยังไงนะ
เกือบแล้ว
ที่บ้านเวลาเป็นอะไรชอบกินยาขม
ไงว่าบทลงโทษเราเนี่ยมันแรงแค่ไหนอ่ะได้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เองว่ามันคืออะไรนี่นี่
กินไปเลยกินไปเลย
กินเหมือนชาจีนคุณคุณดูครับคุณดูคุณดู
เฮ้ย beauty blogger วะเนี่ย
คุณดูครับคุณดู
ต้องเต้นไปด้วย
น้ำมะตูมอ่ะผมว่า
กินมันน่าจะอร่อยนะลองชิมดิ
ไม่กินกินมันเหมือนน้ำมะตูม
เอออาจจะชิมมานะจะชิมมานะเฮ้ยจะชิมมานะ
กินเหมือนน้ำมะตูม
หัวกับผม
เป็นยังไงเป็นยังไงพี่
เป็นยังไง
ขนาดนั้นเลย
คนเราจะมีต่อมรสขมอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นน่ะได้กลิ่นมันไม่ได้บอกอะไรหรอกคือรสมันอยู่ที่ลิ้น
กูน่าจะเอานิ้วก้อยแตะ
แล้วจริงๆขม sensitive ที่สุดนะ
เอางี้เอาเป็นว่ามันแย่มาก
ไม่มันหวานผมอยากให้คุณได้ลองชิม
เดี๋ยวถ้าแพ้เดี๋ยวผมกินเลย
อ่ากูว่ากูเนี่ยแหละได้กิน
เฮ้ยถ้าไม่อยากกินก็วันนี้เต็มที่อย่าแพ้
ได้
ผมกับวินก็เต็มที่ทุกเทปอยู่แล้ว
กินมันดีแต่รสชาติ
โอเคเดี๋ยวผมไปหาอะไรที่ไม้ล้างปากก่อนเราไปแข่งเกมกันดีกว่าครับ
ครับ
ครับผม ไปครับ
อะไรอ่ะรองเท้า
อ๋อ โอเคงั้นความเก่งไม่เกี่ยวความเก่งไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าโดนรองเท้ามาบดบัง
เอาละครับอย่างที่บอกว่าตาแรกของเราเนี่ยเราจะไม่ได้เตะกันแบบธรรมดานะครับเชิญ insert รองเท้าหน่อยครับ
มามา
อ่านี่ อันนี้ก็เป็นรองเท้ามาสคอตแบบที่เราบอก
ใช่ฮะ
กติกาเนี่ยรอบหนึ่งเราก็จะเตะกันหนึ่งลูกนะครับแล้วก็เก็บคะแนนสามรอบใครได้คะแนนน้อยสุดก็แพ้ไป
ถูกต้อง
เรามาหาคนเริ่มก่อนดีกว่าเราให้เกียรติแขกรับเชิญก่อน
ขอบคุณครับ
ในการเล่นสามรอบเนี่ยเรามี strategy ในการแข่งขันยังไงบ้างครับ
แต่ผมเนี่ยด้วยความที่เล่นฟุตบอลเก่งมาก
ครับผม
ก็เลยจะ
เล็งลูกสาม
ไม่ครับช่องที่กว้างที่สุดไปเลยครับผม
ขอบคุณครับก็คือสามรอบเรากะเอาสามคะแนนอยู่แล้วใช่ไหม
เออพอเท่านั้นพอเพราะว่าตอนนี้สติผมไปกับยาคมมาแล้วตอนนี้
โอเคโอเคงั้น เอางี้เป็นกำลังใจพี่ไมค์ครับครับผม
ขอบคุณครับผม
แต่เตะตรงๆก็น่าจะได้อยู่ไหม
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ
แต่สามยังได้นะ
มาไกลไกลยากเลย
โอ้ น่าโหตามกลยุทธ์
กดดันไหมกดดันไหมเอาเรื่องแล้วครับตอนนี้ฮะ
ต่อไปเป็นใครครับ
เป็น winmetawin ครับ
คุณวิน เมธาวินครับคุณมีกลยุทธ์ยังไงครับ
ผมจะเล็งสามเลยเพราะว่าหนึ่งกับสองเนี่ยผมก็บอกเลยครับว่ามันง่ายเกินไปผมก็เลยจะเล็งสามเลยทีนี้มันจะมีลูกอยู่เนี้ยผมเลยจะตั้งขวาสุดนะครับแล้วผมจะยิงเข้าไปในอันที่สาม
โอเคมึงยิงมึงยิงเลย ก็คือก็คือเล็งสามนะ
อะไรมาจากไหน
เดี๋ยวเขาดูนะไม่เข้าจะขำให้
ไหนอ่ะ โอเค เอาแล้วนะเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยอุ้ย ลื่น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 
ไม่เข้า
มันเป็นยังไง
เขาไม่เคยได้ลงแข่ง น่าเสียดาย
สงสัยอยากจะกินยาขมแบบกู มาที่ไบรท์นะครับ
อ่า
เป็นไงครับ
คุณจะเอาเลขอะไรดีกว่า คุณบอกไปเลยเอาชัดๆมาเลยหนึ่งนะ เว้ย เอาละครับผม ไป
ได้อยู่แล้ว
อุ้ยเตะแรงไปอ่ะ มันไม่ตรงอ่ะ
อุ๊ย
เห็นไหม
นั่นไงผมว่าแล้วผมกล่าวไว้อยู่แล้วตั้งแต่ทีแรกเลยว่าเขาไม่ได้เล็งหนึ่งหรอก แล้วตัดภาพไปช่วงแรกนะครับว่าที่เราสองคนกำลังแบบซัดปังปังปังให้ ตัดภาพมาตอนนี้คือ
ก็ไม่รู้สิครับ
เกมมาเล่นสามรอบ อ๋อเขาเรียกว่าเกมยังไม่
นิดหน่อยครับ
ไม่แต่สองคนนี้เขาเตะแรงนะมันต้องเอาทิศทางไม่เน้นแรงเอาให้มันเข้า
จบอย่าเพิ่งแบบ ขนาด ขนาดตั้งใจเนี่ยยิงไม่เข้าสักลูกเลย
เออนั่นดิผมผมผมรู้สึกว่าผมโล่งใจนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ยังกังวลใจอยู่ดี
พอ
ครับ
เพราะว่ารอบนี้เนี่ย
ครับ
เพราะว่ารอบนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ครับผมยังไงนะรอบนี้รอบนี้
ครับ รอบนี้เรามีนี่ไงฮะ
มีหนี้เหรอครับแล้วเราต้องไปชำระไหมฮะ
ใช่ดอกแพงด้วย
เราต้องใส่แว่นด้วยตรงนี้
คุณไม่ปกติคุณต้องเบรกนะ
เฮ้ยคุณคุณนั่นผมผมก็ลอกเลยอ่ะมา
ไบร์ทคือเข้าเกียร์เอ็น
รอบนี้เรามีแว่น
รอบนี้เรามีแว่นนะฮะ
ปล่อยรถไหลแล้วอะ
ใช่ครับ
แต่แว่นมันเป็นยังไง
อยากรู้แล้วเนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่ามันเป็นไงเพราะในชีวิตผมไม่เคยใส่เลย
เอาละเฮ้ยนึกว่าจะมีอันนี้
โอ้ยพี่ไม้มันดีมากเลยพี่
เฮ้ ยอยู่นี่
อ๋อ
ไง
อ๋อเจอแล้ว
จริงๆมันต้องใส่แบบเต็มๆไปเลยเนาะแบบ
พี่เห็นอะไรอ่ะ
มันต้องเงยหน้าถึงจะเห็น
คือถ้าถ้าพี่พี่เห็นหน้าไบค์ที่ต้องมอง
อ๋อมีกระจก
มันเป็นแว่นให้เห็นข้างล่างไง
กระจกหักเห
แว่นให้เห็นที่พื้นอย่างเดียวไม่เห็นข้างหน้า
แปลกๆเออผมมึนว่ะพี่
เห็นแต่หลังคาว่ะใส่กลับด้าน <laughs> เมื่อกี้เนื่องจาก พี่ไม้เป็นคนเดียวที่ได้คะแนนใช่ไหมครับรอบนี้เราใช้สิทธิพิเศษเตะคนแรกเหมือนเดิมครับผมโอเค
ครับ โอเค ได้แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ไปยืนแล้วเตะธรรมดาเราต้องมีการเดินนิดนึงจากเส้นนี้อ่าขอบนี้เพื่อให้มีความทุลักทุเลมากขึ้น
อ่า ก็คือเราจะเพิ่มกติกานะครับเราจะไม่ได้ใส่แว่นเท่านั้นเดี๋ยวเราจะปั่นจิ้งหรีดด้วยสิบรอบก่อนจะไปเตะ
แค่ใส่แว่นก็เตะไม่เข้าแล้วปะ
เห็นตาพี่อ่ะ
แต่หน้าจริงๆหน้ามึง
อ้าวตกลงไม่รู้ใครเป็นส่วนเกิน
ไม่มีใครสนใจบาย
สงสารไบร์ทอ่ะ
ยังไงคุณเริ่มได้แล้วเวลามีจำกัด
ไหนเส้นที่กูต้องยืนอยู่ไหน
เออเห็นลูกบอลอยู่พี่
อยู่นี่โอเค
อ่าไป
เล็ง ยิงหนึ่งนั่นแหละง่ายสุดแล้ว
อ่า
ขยับก่อน
ไป
ไม่น่าเข้าอ่ะ
เต็มข้อเต็มข้อ
เตะเตะไม่โดนเลย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
กูอยากให้กูอยากให้กูอยากให้มึงลองวิ่งสักนิดแล้วก็เตะดู
คือเมื่อกี้คือการเตะทิปนะเตะทิป คือการเตะทิปนะ
เมื่อกี้เป็นการซ้อมครับคราวนี้ของจริง
อ่ามา
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เดี๋ยวเจอ
โอเคไป
พร้อมครับวันจะหนีกูไปนะ
ไป
เออเออ
เข้าดูเหมือนตรงอ่ะ
โอ้เข้าสองเลยด้วย
โอ้โห
โคตรฟุกอ่ะ
โอ้โห
ว่าเรา
โอ้โห
เรายอมแพ้ดีกว่า
เวลาแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ยคนที่บอกว่าเล่นไม่เป็นแม่งชอบชนะเว้ย
เฮ้ยมันได้วะ
แต่อย่างที่บอกนะครับว่ารายการนี้เราไม่เคยหาคนชนะเราหาคนแพ้อย่างเดียวชนะไม่มีผลอย่าแพ้ก็พอ
แล้วแล้วเราก็ต้องมาแข่งกันอีกเลย
แต่ว่าความ challenge เนี่ยทางบ้านขอมาอีกแล้ว
ยังไง
อยากให้พี่ไว้กับพี่วินเนี่ยเริ่มจากจุดนู้น
เอายัง
เขาผลิตมาเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อจับตรงนี้เหรอ
ตื่นมาเพื่อนอนดูซีรีส์
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อ๋
เออเจ๋งว่ะ
นอนดู
อ
ใช่ปะ
พี่ไม้เตะเลยชัดแจ๋วเฮ้ยบอลอยู่นี่
ไม่เข้า
ยำแย่แล้วยำแย่แล้ว
ตอนนี้ไบร์ทสองรอบนะครับได้ศูนย์คะแนนพี่ไม้ตอนนี้มีสามคะแนนและไม่รอบของเมธาวิน
สาม เฮ้ยมึงซีรีส์จบแล้ว
เดินเดินมาจาก
ผมเล็งเลยผมเล็งสามเลย
แว่นดูซีรีส์จริงๆเหรอ
เดินมาจากจุด
อืมไม่นอนดูนอนทีวี
เล็งสามเลย
เบอร์
นะอ๋อ เขาไม่ได้ใส่อย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องถือมือถือไง
ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
นับสามนะ
โอ้ยโกงนี่หว่า
พี่ไปว่าหัวล้อขำแบบ
เอามามามา
ไปนะ
ไป
ไม่เข้ามั้งดูส่ง โอ้โห
โอ้โหไปไหนเนอะ
เข้าอ่ะพี่โอ้โหไม่น่าทัน ครับผมสรุปคะแนนนะครับตอนนี้ไบร์ทมีศูนย์คะแนนวินมีศูนย์คะแนนพี่ไม้มีสามคะแนนครับ
แล้วรอบนี้ก็ถึงรอบที่สามแล้วครับ
ครับ
เอ๊ะมาดูวีอีกแล้ว
ครับผม รอบนี้นะครับเราจะไม่มี
คนชอบคนชอบ
เอาไปต่อที่บ้าน รอบนี้เราจะไม่ใส่อุปกรณ์อะไรเลยพี่เราจะ
ความสามารถพิเศษ
เอาถอดดิ
อ่าถอดเลยปะ
ได้ อ๋อไม่ใช่นะฮะ
ครับผมเราก็จะเตะไปเลยพี่ไม้เริ่มก่อนครับ
โอเคฮะ
เพราะพี่ไม้มีกี่คะแนนแล้วนะครับ
ได้ สาม
ครับ
พี่มายิงหนึ่งก็สบายแล้ว
ผมคิดว่าผมน่าจะแบบหนึ่งแล้วกันแล้วลอยลอยลำไป
อ่าลอยลำเลยนะ
ไหนๆชนะอยู่แล้วขอรอบนี้ขอเป็นแบบขอเท้าซ้ายขอเท้าซ้ายขอเท้าซ้าย
จ้า
ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อ
เอาซ้ายแล้วสามด้วย
เออไม่ทำอะไรง่ายๆมันไม่เท่
ไม่ใช่เรามันไม่สนุกได้
ทำยากๆไว้พอได้ challenge มันไม่ท้าทาย
ได้ มันจะอยู่กับเราไปตลอดบน ยูทูบ
อ๋อได้ในเมื่อน้องท้ามาขนาดนั้น
แล้วถ้าเตะซ้ายเข้าโกยจะแบบ
พี่ก็จะทำ
ถูก
มา
อยากได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ
เริ่ม
หน้าตาแบบว่ามั่นใจ
เข้าเชื่อไหม เอาไม่เข้า
โอ้ยเกือบ
โอ้ คุณซ่อนนะเนี่ยคุณซ่อนฝีมือเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจบสามรอบพี่ไม้มีสามคะแนนนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นไบร์ทวิน
ครับผม ถูก
เอาวินก่อนแล้วกันวินก่อน
และอย่างที่ไว้กับไว้กับวินบอกนะคะว่าธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ในยูทูบมันจะจดจำได้ไม่นานไว้กับวินก็จะเตะเท้าซ้ายเหมือนกันถูกไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครคุยคุยกับใคร ไม่ใช่นะ ไม่ได้คุยกับเขาปะวะ
เออใช่สิผมมาขั้นกลางเขา
เพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป
เมทาวินนะครับ ช่องขวาสุดสามคะแนน มาดูกันสู้
เออเบาๆเลยค่อยๆเล่งอย่างนี้แหละ ก็ยังไม่
โอ
ครับผมวินเมทาวิน้นะครับสามรอบรับ
ยสงสารวิ
พี่ไปด้วย
ไปศูนย์คะแนน
ตัวทำโทษแล้วสงสัย
ตอนนี้ก็คือวินจับแก้วรอแล้วนะฮะ
มา
อ้าวไบร์ท
คือไปยิงหนึ่งคะแนนก็
มาไป
ไบร์ทคิดว่าไบร์ทจะเอาช่องไหนครับ
ชนะแล้วอะ
เอาสามก็ได้สามก็ได้
อ่า
พูดว่าสามยิงหนึ่งชัวร์
เตะแรงแล้วว่า
เห็นไหม ออกซ้ายไปหนึ่ง
อ่าไม่นับเพราะคุณเขาบอกสาม
นับนับหมดพี่ไม้เอาไม่เอาช่องไหนเตะบัวๆได้สองยังได้คะแนนเลย
ไม่ความจริงเราไม่นับ เราไม่นับ เราไม่นับ
นับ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 
ไม่นับไม่นับไม่มีไม่มีเขาบอกเลยทีแรกแล้วว่าคือคุณบอกช่องไหนคุณต้องเตะเข้าช่องนั้น
ไม่ได้บอก ไม่มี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 
มีมีมี
เอางี้ในฐานะที่อย่างที่บอกรายการเราพอมีสองคนมันจะเป็นอย่างนี้ ที่เราต้องมีแขกรับเชิญนะครับ
ครับ
ตกลงยังไงครับ
แพ้คู่เลยค่ะ
คิดว่าเตะอีกหนึ่งรอบอ่า
อ่า ไปหนึ่งรอบ
ใช่
ซึ่งรอบแรกก็นับไปแล้ว
ไม่นับครับผม
ไม่นับดิ
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่ไงอ่าระดับนี้แล้วเออ
อ่ะแล้วเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสรุปว่าไบร์ทได้หนึ่งแต้มผมมีสามและวินเมธาวิน รับไป ศูนย์คะแนน
ขอรางวัลผู้ชนะด้วยครับ
เชิญรับยาวที่ช่องหมายเลขสามครับ
เอาละครับขอตบมือให้กับผู้แพ้ในวันนี้ด้วยนะครับ winmetawin ครับผม
ครับผมจริงๆผมก็ต้องเสียใจกับพี่ด้วยนะครับ
เฮ้ย
เอาเขาลดลงไหมเหลือนิดเดียว
ไม่ได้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 เลย
นิดเดียวเองเมื่อกี้มาเต็มช็อตเลยนี่
กินกิน
ไม่เนี่ยผมกับพี่ไม้อุตส่าห์ช่วยกินไปตั้งเยอะแล้ว
ใช่ปะ
แต่วันนี้กล้องไม่ได้ถ่ายแต่ถ้าใครอยากจะขอบคุณพวกผม
หรอ
หรอ
ก็ก็ทักมาขอบคุณกันได้นะครับ
ยินดีฮะ
จริงๆถ้าพี่ช่วยกินแล้วมันเหลือนิดเดียวเองพี่กินไปแล้วเอง
เฮ้ย แล้วพี่กินสองคนวินจะไม่กินเหรอ
ครับ ไม่กินโอ้โห
โอ้
จริงๆเราอยากช่วยอยู่แล้วแหละ
กินตอนไหน
อืม
พร้อมนะ
เห็นป่ะ not bad
เป็นไง
เป็นยาเป็นยา
อย่างที่กูบอกใช่ไหม
อ่าเป็นยังไงบ้างครับเมธาวินบทลงโทษในวันนี้หนักหน่วงไหมหนักหน่วงไหม
คุณยังยังต้องให้ผมพูดอีกคุณดูหน้าผมก่อนตอนเนี้ย
มันยังไงครับ
มันติดลิ้นมันติดลิ้น
รสชาติ
เราชอบ
เสียดายอ่ะ
มันติดเสียดาย
เดี๋ยว
ถือว่า
อยากดื่มด้วยแหละ
เออแต่มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เฮ้ยมีมีใช่ไหมฮะ
พอพอพอ เอางี้ถามความรู้สึกกันดีกว่าเราสองคนเตะกันเป็นประจำอยู่แล้วไม่ต้องถามหรอกถามคนนี้ดีกว่าได้มาเตะบอลกับเพื่อนๆครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกครับผมสนุกเพราะปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยเล่นฟุตบอลอยู่แล้วเนาะคุณก็รู้กันอยู่ใช่ไหมผมผมจะอยู่ว่า
อ่า อ่า เฮ้ยแต่คุณมีทรงนะ
ไม่แต่พี่ไมค์ก็ได้เตะในซีรีส์ด้วยนี่ผมเห็นใช่
อ่าใช่ใช่ดูโปรไหม
เตะกับพี่ไมค์ ดูใช้ได้เลยฮะ
ต่อช่วย
เฮ้ย
จะต่อ
คุณบอกว่าผมมีทรงอยู่เลย
ไม่แล้วเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปเตะด้วยกัน
อ่าได้บอลน่ะเหรอ
เตะคน
เตะพี่ไมค์เหรอ
เตะมึงอะ
เอ อจบแล้ววันนี้จบแล้ววันนี้
พอใจนะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ขอบคุณพี่ไม้มากๆที่เป็น
ครับผม
เป็นแขกรับเชิญให้กับไบร์ทกับวินในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับและเราจะลืมขอบคุณนี่ไม่ได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณครับ
Potato Corner นะครับยิ่งกินยิ่งฟินไฟคุณภาพนำเข้าจากอเมริกาครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับผมและนอกจากนั้นเราต้องขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับที่ให้เราเตะบอลนะครับ The Hat Trick Academy พระรามเก้านะครับผม
ขอบคุณครับ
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 อ่าฝากฝากพี่ไม้ด้วยนะพี่ไม้
ฝากพี่ไม้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาด้วยนะครับผม
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มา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 กินดีกว่ากินดีกว่าโอ้นี่อุ้ย
นี่อะไรครับเนี่ย
นี่ทรัฟเฟิล
อันนี้ของพี่เลยครับเหมามาให้เลย
นี่ทรัฟเฟิลครับเอ้ยงั้นงั้นนี่ผมขอกินคนเดียวเลยครับ
ได้เลยครับพี่
มาผมโยนครับโยนครับ
อ่าแล้วที่เหลือใครกินอ่ะ เฮ้ย
ไปแล้ว
ขอขอบคุณโปเตโต้คอนเนอร์ยิ่งกินยิ่งฟิน
โอ้ยหิว
ปกตินักบอลเขาจะเลี้ยงกันอย่างนี้นะครับเจอพี่ไม้
เรียน TikTok
บอกใครมันจะไปเลี้ยงกันวะ
ไหน พี่ไม้พี่ไม้ยิงมา โชว์อีกแล้ว
เฮ้ยเขาเล่นกันสองคนเลยอ่ะ งง
ไปวิน อินบ็อก
เขาเล่นกันสองคน
อ่า น่ารัก เอาไม้มาก็ไม่สามารถจะขั้นกลางได้
ก็เป็นส่วนเกินอยู่ดี ถึงแม้จะสนิทกันแต่บาง moment ก็ส่วนเกินอยู่ดี
เขาบอกว่าพี่เป็นคู่พี่น้องน่ารักเนาะวันวันวันเกิดเนี่ยเขาไลฟ์นะน้องวินเนี่ยเขาไลฟ์วันเกิดใช่ปะตอนพูดวันเกิดก็ไลฟ์ไลฟ์อยู่ดีสักพักหนึ่งพอพี่ไบร์ทคอมเมนต์มาว่า ถึงแล้วให้ลงมารับหน่อย เกิดเป็นแฮชแท็กขึ้นมาเลยนะเขาบอกว่าเหมือนกับแบบถึงแล้วให้ลงมารับหน่อยเสร็จแล้วเนี่ยพอน้องวินเห็นปุ๊บอะปิดไลฟ์เลยจ้ะ
ปิดไลฟ์ลงไปแล้ว
รีบลาทุกคนคุณผู้ชมทุกคนเราแฟนๆทุกคนแล้วก็ปิดไลฟ์เลยแล้วรีบไปเลย
แบบไลฟ์ไปด้วยไม่ได้หรอเราก็ลงไปรับด้วย
ไม่ผมตอนแรกเขาบอกเอาผมต้องไปก่อนนะครับนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วพอพี่ไลฟ์พี่ไลฟ์บอกลงมารับสิปุ๊บ ปิดไลฟ์ไปจ้ะ
ต้องออกสื่อตามกันอย่างนี้เลยเหรอก็ต้องออกสื่อตามกัน
เหมือนเขาจะไป happy birthday วินเนี่ยที่ที่คอนโดเขาก็บอกให้ลงมารับเขาถึงแล้วกับแก๊งเพื่อนๆมีพวกพี่องค์พี่อีผู้จัดการอะไรเงี้ยมาถึงกันหมดแล้วก็ลงมารับสิแล้วปิดไลฟ์ไปจ้ะ ตอนแรกแม่โอไม่อินมาไม่สนใจพอพี่ไลฟ์พอพี่ไลฟ์พูดว่าปิดไลฟ์ <laughs> ให้รู้ว่าใครสำคัญ <laughs> คนดูอย่างพวกเราที่เป็นแฟนๆก็ จ้ะรู้จ้ะเข้าใจ
ปล่อยปล่อยปล่อยเวลาให้เขาไปอยู่ด้วยกัน
ปล่อยปล่อยลูกไป
อืมให้มีเวลาด้วยกันสองคนสามคนสี่คนก็เหอะปล่อยไปเหอะ
โอเคเขาเป็นอีกตอนที่น่ารักเออแบบไมค์เขาดูทรงดีจริงๆนะคือขนาดเตะบอลไม่ได้ก็ยังดูเตะได้
ไม่หรอกพี่ว่าพอเอาจริงๆนะสองคนเนี้ยเขาก็ได้ทำกิจกรรมที่สองคน enjoy อะคือการเตะบอลพี่ดูได้เลยนะว่าสองคน happy และยิ่งอีตอนที่เขาใส่รองเท้าเขาเรียกอะไรสตาร์ทหรอแล้วก็วิ่งเตะกันตอนแรกแล้วก็เตะเขาโกโอพิวมากแล้วก็ซันโวขาลอยเลยอะแบบโอ้แต่ละคนแบบโอ้
อืม ดูผมมีความสุขมาก happy มากกากันมาก อืม แต่พอเตะเล่นเกมจริงเนี่ยคือแบบว่าจะหวังคะแนนเยอะไงพวกหวังเยอะไง
เออ ใช่
พลาด
ไม่หรอกพี่ว่าอย่างนี้คนเราอ่ะพอมีประสบการณ์อ่ะจะประมาทคือไม่ได้ระวังแต่คนที่ไม่มีเลยมันก็ต้องเกะเลงต้องระวังต้องมีสตินิดนึงไงมันก็เลยทำได้ดีกว่า
อืม
อืม
น่ารักมาดูตอนต่อไป อี พี สี่ มันจะแบบพาใครมาอืม
อืม
โอเคครับก็ไว้ติดตามต่อกันใน อี พี หน้านะครับ อี พี ที่สี่นะครับผมก็สำหรับเดือนมีนาเนี่ยก็จะมาอาทิตย์เว้นอาทิตย์อืมก็ไปตามกันด้วยนะครับผมในอาทิตย์ถัดไปนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
subscribe นะครับแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย